โอ้ย พี่น้อง ปีนี้โพดโพอีหลีเด้อจ้ะ เป็นเหลืองๆ แล้วก็งามนำ ยังพอเก็บได้นะจ้ะ นี่จ้ะ ป๊าด ป๊าด พี่ชูขาเขายังแข็งมากเลยนะ เก็บได้อยู่ มันฉ่ำน้ำอยู่นะ เอาไหมอ่ะ เก็บให้เอื้อยเพิ่นจ้ะ เนี่ย เพิ่นพากันสิเริ่มไปแล้วจ้ะ บ่ได้ตัดขาให้เอื้อยเพิ่นพอ เดี๋ยวเก็บก่อนจั่งค่อยตัดให้เพิ่นเนาะจ้ะ ฮะ งามงามพี่น้องเอ้ย เนี่ยจ้ะ ออเดอร์ส่งทุกเจ้าแล้วเนาะจ้ะ ฮะ เดี๋ยวให้เอื้อยเพิ่นมาตัดขาเนาะจ้ะ บ้านจ๋าอยู่ในป่าในเขาพี่น้อง มันหลายป่าเนาะจ้ะ เทื่อสิมา ป่านี่คือป่าใหม่เด้อจ้ะ ป่าใหม่ของจ๋าเลยจ้ะ ยุงเยอะ เอาไว้เนี่ยไหมล่ะ อันนี้คือแบบว่ามันอยู่ตรงโล่งๆ แล้วก็
มันไม่โดนน้ำเยอะ ถ้ามันอยู่ใต้หญ้า มันจะไอ้นี่
โอ้ย พี่น้องเอ้ย โพดโพอีหลีได้จ้ะ ปีนี้เนาะจ้ะ ผู้เพิ่นเก็บขายเนาะจ้ะ ข่อยก็มีลูกค้าประจำ ข่อยเก็บให้ทุกคนแหล้ว เฉพาะป่าข่อยนี่ป่าใหม่เนาะจ้ะ เก็บให้เอื้อยเพิ่น ให้เพิ่นตัดจ้ะ โอ้ย เบิ่งเป็นเหลืองๆ เลย หลายโพดหลายโพพี่น้อง พี่ เบิ่งติล่ะจ้า พูน พูน เบิ่งติล่ะ ป๊าด สะออนคักพี่น้อง ว้า สิว่าจังใดเด้อจ้า เบิ่งติล่ะจ้า มาพ้อเพิ่นกับแบบ เบิ่งนี่ นี่ พูน พูนอีกได้อจ้า นู่น พูน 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 พูนจ้า อุ้ย สะออน สะออนอีหลีพี่น้อง แบบว่าคัดได้เลยจ้ะ เลือกเอาแต่ดอกงามๆ ได้เลยจ้ะ เนี่ย ป๊าด พี่น้อง นะ เบิ่งติล่ะจ้ะ เนี่ย มันโดนน้ำมันฉ่ำ แต่ว่ามันยังแข็งอยู่ เอาได้อยู่
มันไม่ได้เสีย มันไม่ได้เน่า แต่มันโดนน้ำ พอไปตากแล้วมันก็สวย เพราะพี่เคยเอาไปตาก
พี่น้องเอ้ย ดงนี่ขายากนำเลยจ้ะ เนี่ยน้องเก็บให้เด้อ
โอเค
เดี๋ยวให้พี่ชูเก็บเนาะจ้ะ อันนี้จักเห็ดอีหยังบุจ้ะ มันเห็ดอีหยังบุ กินได้บ่บุ เนี่ย กินบ่ได้ดอกจ้ะ ขึ้นเขามาเมื่อยพี่น้อง มันคืออีหยังพี่น้องเอ้ย โอ้ย มันคือหยังจ้ะ โอ้ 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 โอ้ละเนาะ เหลืองเออ หมู่บ้านใหญ่ละเด้อ พี่น้องเอ้ย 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 โอ้ย พี่น้องเบิ่งติล่ะจ้ะ เบิ่ง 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 เบิ่งเอา เบิ่งเอา อุ้ย เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ย นี่จ้ะ เนี่ย เดี๋ยวให้เอื้อยลาวมาเก็บเนาะจ้ะ น้องเป็นคนหาแล้วก็เอิ้นเอื้อยเพิ่นมาเก็บเนาะจ้ะ โอ้ย เหลือเชื่อเนาะพี่ชูเนาะ อุ้ย ติล่ะ มีฮอดไอ้เห็ดเผิ้งขาลายพี่น้องจ๋า กำลังพอกินเลยจ้ะ ป๊าด พี่น้องเบิ่ง เบิ่ง โอ้ย สะออนคักพี่น้อง สะออนอีหลี ก้อยสะออนแฮง เห็ดเผิ้งขาลายดอกบักใหญ่เลยจ้ะ เก็บม่วนเลยล่ะพี่น้องเอ้ย โอ้ย คักคักคัก ปัญหาคือได้หลายแล้วก็เต็มถุง เอาออกจากป่ายาก ไม้คานก็บ่มี <laughs> เมื่อยก็เมื่อย ยุงก็หลาย แล้วก็สิสูนให้กันได้บัดนี้ <laughs> เอ้ย พี่น้องจ๋า นี่จ้า พี่น้องจ๋า ขุมทรัพย์ของสวีเดนเนาะจ้า ถ้าเรื่องเห็ดเหลืองเนาะจ้า หรือว่าเห็ดมันปูนี่ต้องยกให้เพิ่นเลยจ้า ป่าสวีเดนเนาะจ้า นี่พี่น้องจ๋า โอ้ย ปีนี้โพดโพอีหลีเด้จ้า เนี่ย ปาด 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 นะ สะออนคักพี่น้องจ๋า ชมเชยกันแค่นี้เนาะจ้า ให้พี่สาวเพิ่นเก็บเนาะจ้า นี่จ้า โอเคพี่น้อง เดี๋ยวย่างหาต่อจ้า มันไกลนะ เดินไปรถน่ะ
ไกลก็ไกล เพราะว่าเธอจะเดินไปได้ไงคนเดียว พี่ก็ต้องไปด้วยอยู่แล้ว
ป๊าดพี่น้อง รถกะบักไกลหนึ่ง เห็ดกะหลาย บัดมาพ้อป่าเห็ดพี่น้องเอ้ย พูนเหลืองเออเฮออยู่พี่น้อง <laughs> พู้นเหลืองเออเฮออยู่พู้น ป๊าด พี่น้องเฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้ รถก็อยู่ใกล้ บอกละ บอกเอื้อยว่านั่งถ่าอยู่นี่สิไปเอารถ แล้วบอกว่าไปก็ต้องไปนำกัน เอาจ้ะ ป๊าด พู้นอีกพี่น้อง เป็นเหลืองๆ อยู่ อ๋อ มันหลายอีหลีเด้พี่น้อง พี่ชูเต็มยังอ่ะ นะพี่น้อง โอ้ย ใช่พี่ชู โอ้โห มันเหลืองไปหมดเลยเนี่ย เนี่ย แต่ว่ามันฉ่ำน้ำนะ เก็บซอยเอื้อยเพิ่นจ้ะ จ๋าไม่แน่ใจว่าพี่เอาไหมอะ มันฉ่ำน้ำ ฮะ ให้เอื้อยเพิ่นเก็บจ้ะ ย่างหาให้เพิ่นเนาะจ้ะ เพราะว่าหยังเนาะจ้ะ ลางเทื่อเฮาบ่ฮู้ว่าเพิ่นเอาบ่ มันฉ่ำน้ำเนาะจ้ะ เฮ้จ้าพี่น้องจ้า โพดโพอีหลี โพดโพ ถ้าไปเบิ่งเด้อ สิหอบไปใส่รถ รถก็อยู่ใกล้เนี่ย ปัญหาคือเดี๋ยวสิพากันเต็มแล้วสิพากันออกไปเอาไอ้รถเนาะจ้ะ แล้วก็สิขับมาไว้ใกล้ๆ เนาะจ้ะ โอเคเด้อจ้าพี่น้องจ้า เนาะจ้า ให้เอื้อยเพิ่นมาเก็บเด้อ เนี่ยพี่น้องคือดอกไม้เลยเบิ่งพี่ โอ้ โพดโพอีหลีพี่น้อง พ้อละมันตื่นเนาะพี่น้อง เมื่อยแฮง พี่น้อง ข่อยสิเป็นลม สงสัยข่อยต้องออกไปนั่งพักแล้ว เนี่ยพี่ชูอยู่ในเนี่ย เนี่ยอีกนะ
โอเค งั้นนั่ง งั้นนั่งกินน้ำกินข้าวก่อน
เบิ่งติล่ะพี่น้อง จนข่อยสิเป็นลม จะเบิ่งเอากะได้จ้าเนี่ย เนี่ย โอเคเนาะจ้า ข่อยออกไปพักก่อนเนาะจ้า ข่อยสิเป็นลมจ้า โอ้ย พี่น้อง โพดโพ หลายคักหลายแน่ เหลืองเออเฮอ จนข่อยสิเป็นลม หม่องใดก็เหลืองไปเหมิดไปเหมิด อุ้ย จนสิเป็นลม ลืมกินฮอดข้าวจ้าพี่น้องจ้า จนได้ดมยาดม พี่ชูน้ำจ๋าหมด แบ่งน้ำจ๋าหน่อย
โอเค
โอ้ย พี่น้อง โอ้ย ชื่นใจ
ไหนขวด
โอ้ย ลืมกินฮอดข้าว พ้อหม่องใดก็ โอ้ย เหลืองเออเฮอ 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 พี่น้อง ขอบคุณค่ะ นั่งด้นบ่ได้ ยุงหลาย ไปก่อนพี่น้องจ๋า ชื่นใจละ ไปต่อ ไปต่อ ไปต่อจ้า ดำกะหลาย อุ้ย จักเห็ดหยังต่อเห็ดหยังพี่น้องเอ้ย เบิ่ง คักอีหลีปีนี่ ที่ละจ้ะ เก็บไปตากแดดให้หมู่ แบ่งหมู่จ้ะ งามคัก หลายหลายเด้อจ้า โอ้ย หลายคักหลายแหน่เนาะเจ้า พวกเจ้าหลายอีหลี หลายจนขี้คร้าน สิเป็นลมกับพ่อปานนั้น ฮ้องหลาย พ้อหม่องใดก็ฮ้อง พ้อหม่องใดก็ฮ้อง มันสิเป็นลมได้บัดนี้พี่น้องเอ้ย มันจะ <laughs> ตรงไหนก็ โอ้ย เออเฮออยู่ อุ้ย เออเฮออยู่ ลมมันออกปากไงพี่ชู <laughs> เห็ดเลยเพิ่นเก็บเนาะจ้า พ้อหม่องใดก็ อุ้ย ลมออกปากหลายก็สิเป็นลมพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ย พี่น้องจ๋า ตื่น นี่จ้า งูสวีเดนเนาะจ้า พี่น้องจ๋า
ขวัญเอ้ย ขวัญมาพี่น้องจ๋า ย้านหลาย ตื่นหลาย บ่ไปต่อเด้อจ้า กลับก่อนเด้อจ้า พี่น้องจ๋า กลับแล้วเด้อ